แมลงวันเป็นแมลงที่ สร้างความรำคาญใจให้กับหลายๆบ้านนะครับเวลา ตาก ปลาตากหมูนะครับผมเขาจะมาสร้างความรำคาญใจนะครับให้กับ เรานะครับดังนั้นเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรไล่แมลงวันอย่างไรนะครับไม่ให้เขาเข้ามาก่อกวนนะครับมาสร้างความรำคาญใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดการกันง่ายๆเลยนะครับหลายๆบ้านต้องมีสิ่งนี้ครับผม น้ำส้มสายชูนะครับจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับผมใช้ความเข้มข้นแบบว่าไม่ต้องผสมเลยนะครับผมโดนผิวหนังก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรารับประทานได้แต่ว่าเราไล่แมลงวันได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป ฉีดพ่นไล่แมลงนะครับเราจะนำน้ำส้มสายชูนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับใช้ความเข้มข้นนะครับไม่ต้องผสมเราจะ ฉีดพ่นนะครับไล่แมลงวันกันง่ายๆครับ ที่ใดที่มีแมลงวันนะครับเราก็จะนำไปฉีดพ่นนะครับผมไล่แมลงกันนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไล่แมลงวันง่ายๆนะครับภายใน1นาทีนะครับผม นี่นะครับ สามารถ หยิบของในครัวของเรานะครับ มาไล่แมลงวันนะครับผม แมลงวันก็จะหายไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เขาก็จะกลับมานะครับเพราะเราไม่ได้เป็นการทำร้ายเขานะครับ เราก็จะคอยฉีดไว้นะครับฉีดไว้ฉีดพ่นไล่แมลง นะครับไม่ให้มาสร้างความ รำคาญใจกับเราอีกนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าให้เข้าดวงตานะครับผมแต่ว่าโดนผิวหนังจะไม่มีการระคายเคืองนะครับผม ครับเวลาเราตากปลาไว้นะครับมีแมลงวันนะครับตากปลาตากหมูนะครับ ใช้น้ำส้มสายชูนะครับผมมาฉีดพ่นได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับในส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ